ด่วน 83 ครับ ที่ราชบุรีนะครับ ช้าประมาณ 30 ครับ น้าต้อม 4129 ทำขบวนนะครับ เพราะเขาตู้นี้โล่งเลยครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่สถานีราชบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระ
ก็พอมีผู้โดยสารนะครับที่ราชบุรีนะครับ
นำลงให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยค่ะ
แต่ก็ไม่มากครับ
ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่ 1เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ 83 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีตรังค่ะ
นี่ไปลงไหนครับ
สำหรับขบวนรถเที่ยวที่ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วเตรียมรับส่งผู้โดยสาร
อ๋อสุราษฎร์ เดินทางปลอดภัยครับ ครับผม
ที่สถานีเพชรบุรีและสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปค่ะ
ออกไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับ ไม่มีสินค้าขึ้นนะครับ สินค้าไปกับ 985 หมดแล้วครับ เดี๋ยว พอดีวันนี้ FC ขอมานะครับให้ไปถ่าย 351 ที่บ้านครูบัวนะครับ เดี๋ยวรอรับชมในคลิปต่อไปนะครับ ตอนนี้ที่ราชบุรี ไม่มีรางจะให้ 351 จอดนะครับ ต้องไปจอดที่บ้านครูบัวเดี๋ยวจะไปเก็บ บรรยากาศมาให้ชมกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ